ก็คือไม่เจ็บ painful เจ็บมากนะคะเจ็บมากๆ แต่ถ้า pain เป็นคำนามนะคะ แปลว่าการบาดเจ็บ อันแน่ แต่ว่าคำว่า pain ก็สามารถเป็น verb ได้นะคะอย่างเช่นเพื่อนเราอ่ะชอบพูดให้เรารู้สึกเจ็บนะคะ Your word นะ always pain me คำของเธอเนี่ยนะ มักจะเสียดแทงหัวใจของฉัน คำพูดของเธอจะทำให้ฉันเนี่ยเจ็บมากๆ อันนี้เราจะใช้คำว่า pain ในลักษณะที่เป็น verb นะคะสามคำนี้ของคำว่า pain นะคะ ผ่านไปแต่พี่ฮ้วงมีคำหนึ่งขอแนะนำน้องๆค่ะ painstaking โอ้โห ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย painstaking ตัวนี้นะคะ มันหมายถึงว่าการที่เราเนี่ยนะคะยอมทนลำบากทนเจ็บปวดเพื่อให้ได้คำตอบ painstaking หมายถึงมานะบากบั่นนะคะ ความมานะหมายถึงบากบั่นมานะละเอียดละออนะคะละเอียดละออคือสืบทุกรายละเอียดนะคะ ซึ่งคำว่า painstaking เนี่ยนะคะ ถ้าเรามาทำเป็น adverb เราทำยังไงคะง่ายมาก็แค่เติม ly painstakingly นั่นเองนะคะ หมดไปนะคะสำหรับคำแรกคำว่า painless พี่ฮ้วงผ่านนะ ต่อไปคำที่สองคำว่า misuse ค่ะ misuse นี่นะคะ mis มีการหลอกล่อกล้องนะคะ จะเขียนทั้งหมดเขียนข้างล่างดีกว่า เดี๋ยวจะหลอกไปเรื่อยๆ จนจบรายการนะคะอ่ะน้องดูนะคะคำว่า mis เนี่ยรากศัพท์มาจากภาษาละตินแปลว่าอะไรลูกแปลว่าผิดนะคะ mis แปลว่าผิด misunderstand แปลว่าอะไรลูกเข้าใจผิด แต่แปลกๆชอบใช้คำว่า I am mistaken กันจัง ซึ่งดีนะคะ I am mistaken คำนี้นะคะไม่ได้หมายถึงฉันถูกทำผิดนะคะ I am mistaken หมายถึงฉันเข้าใจผิดนะคะเวลาที่น้องๆเข้าใจผิดน้องๆพูดว่า I am mistaken นะคะฉันถูกทำให้เข้าใจผิดนะคะหรือ I misunderstood หรือ I am mistaken ก็ได้นะคะคำว่า mis แปลว่าผิดนะคะ บวกกับคำว่า use ลงไป บวกกับคำว่า use ลงไป use แปลว่าใช้ ใช้ภาษาอังกฤษมีคำว่าอะไรบ้างลูกใช้ use exert แปลว่าใช้ employ ใช้อันหลอกใช้ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรลูก หลอกใช้ไปหลอกใช้เขา deploy นะคะหลอกให้เขาทำให้นะคะโดนหลอกใช้ถูก deploy ดีเนี่ยภาษาอังกฤษไม่ดีสักอย่างหนึ่งนะคะมีแต่ delicious ที่อร่อยนะคะน้องๆขา use แปลว่าใช้ mis แปลว่าผิด ใช้ในทางผิดผิด misuse แปลว่าอะไรคะ แปลว่าชักนำไปในทางที่ผิดนั่นเองคำว่า misuse จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า abuse พูดตามเจโลกหนึ่งสองสาม abuse แปลว่าชักนำไปในทางที่ผิดนะคะ อย่างเช่นเขาจะมีคำว่า drug abuse ยาเนี่ยนะคะ ถ้าเราใช้มันให้ถูกทางมันก็รักษาโรคได้ แต่เมื่อไหร่ที่เรา drug abuse ab แปลว่าออกค่ะ แปลว่าออก แปลว่า away ลูก Use แปลว่าใช้ เอาประโยชน์ของมันออกมา use แปลว่าใช้หรือแปลว่าประโยชน์ เอาประโยชน์ของมันให้ออกไปนะคะ มันก็เลยเป็นคำว่า abuse นั่นเอง abuse ก็คือชักนำไปในทางที่ผิดหรือใช้ไปในทางที่เสีย drug แปลว่ายา เราใช้ยาไปในทางที่เสีย drug abuse ก็เลยแปลว่า ติดยาเสพติดนั่นเองนะคะ หรือ drug addict นั่นเองนะคะ น้องๆค่ะนี่ก็คือคำว่า misuse ซึ่งมีความหมายเหมือนคำว่า abuse ก็คือชักนำไปในทางที่ผิดนั่นเองนะคะ เรามาดูคำศัพท์คำที่ 3 ค่ะ คือคำว่า transmit นะคะคำว่า transmit นะคะคำว่า trans นะคะรากศัพท์มาจากภาษาละติน แปลว่าเคลื่อนย้ายนะคะ ถ้าเห็นคำว่า trans เนี่ยนะคะ มีการเคลื่อนย้ายตลอดเลยค่ะ บวกกับคำว่า mit ค่ะลูกนะคะ mit แปลว่าส่ง รากศัพท์ภาษาละตินมาอีกแล้วค่ะ mit mit ไหม mit mit ไหมส่งได้ส่งไปเลย อ้าว mit mit ไหม mit mit ไหมส่งได้ส่งไปเลย อ่ะน้องๆดูค่ะ ส่งเคลื่อนย้ายออกไป transmit ก็เลยแปลว่าส่ง โอ้โห ก็มันซะขนาดนี้ mit ส่ง trans เคลื่อนย้าย ส่งให้มันย้ายออกไปก็คือส่งไปนะคะ ซึ่งเครื่องขนย้าย นะคะ การขนย้ายภาษาอังกฤษ การเคลื่อนย้ายเรียกว่า transmission นะคะน้องๆเคยเห็นคำว่า missile ไหม missile miss แปลว่าส่ง ส่งไปแล้วตายแน่นะคะ ขีปนาวุธนะคะน้องๆเคยเห็นคำว่า vomit ไหม mit ก็แปลว่าส่ง ส่งออกมาแล้วร้องโหวเลยลูก มันทำไมคะลูก มันคือการอ้วกค่ะลูก vomit นะคะ you make me vomit เห็นหน้าแกแล้วอยากอ้วกอะไรอย่างเงี้ย น้องๆอย่าไปใช้นะคะลูกขาอ่ะต่อไป omit mit แปลว่าส่ง o ไม่แปลค่ะลูกไม่มีนะคะ omit omit แล้วเรื่องนี้ ยกเว้น นะคะ ยกเว้น เอาไปอีกสักอีกตัวนะคะ permit ค่ะลูก mit แปลว่าส่ง per แปลว่าทั้งหมด ส่งไปหมดเลย เราทำไมลูกขายอมรับจ้ะ นะคะเรายอมรับคำว่า permit จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า admit แปลว่าอะไรลูก ยอมรับเหมือนกัน นะพวก mit mit ไม้นะคะ mit mit ไม้ส่งได้ส่งไปเลย แต่อย่า vomit ใส่หน้าฉันละกัน vomit คืออะไรคะอ้วกนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ น้องๆหลายคนบอกว่าพี่ฮ้วงคะฝรั่งอ้วกเนี่ยเขาจะพูดว่าอะไรอ้วกก็อ้วกไปเลยนะคะคำนี้นะคะ แต่ว่าน้องๆเนี่ยนะคะชอบเทียบภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ ซึ่งบางทีมันเทียบไม่ได้อย่าง วันนั้นไปเจอลูกศิษย์คนหนึ่งบอกว่าสะอึกสะอึกภาษาอังกฤษว่าไงเออก็เข้าใจถามอะเนาะสะอึกนะคะ คนไทยบอกสะอึก แต่ฝรั่งเขาฟังเป็นเสียงคำว่าอะไรคะ hiccup เนี่ยหูฝรั่งกับหูคนไทยไม่เหมือนกันนะคะ คนไทยสะอึก แต่ฝรั่งเขาฟังเป็นเสียง hiccup เออนะ มันก็เป็นคนละเรื่องเราก็ต้องเรียนรู้ culture กันไปนะคะเอามาดูคำศัพท์ต่อมาค่ะคำว่า expensive โอ้โหคำนี้นะคะ เรียนตั้งแต่สมัยนะคะ พี่ฮ้วงยัง นะคะยังพูดไม่เป็นภาษาลูกขาคือเกิดมาพูดภาษาอังกฤษได้เลยอะนะคะคำว่า expensive แปลว่าอะไรคะ แพงนะคะ เธอจ๋าเสื้อเธอซื้อมาเท่าไหร่ เสื้อซื้อมาตัวละ 5,000นะแค่ 5,000 เอง ค่าขนมไปโรงเรียนแม่ให้วันละ 50 แต่ไปซื้อเสื้อตัวละ 5,000 นะคะโอ้โห it is expensive เป็นไงคะลูก it is expensive มันแพงมาก เธอซื้อเข้าไปได้ยังไง expensive แปลว่าแพง มันมาจากคำนามคำว่า expense ค่ะลูก expense แปลว่าค่าใช้จ่ายนะคะ expense แปลว่าค่าใช้จ่าย ซึ่งคำว่า expensive จะตรงข้ามกับคำว่า cheap ค่ะลูกขาหรือคำว่า inexpensive ก็ได้นะคะแต่พูดใช้คำว่า inexpensive มันจะดู soft กว่า ถ้าน้องไปบอก it's cheap หมายถึงอุ้ยได้แล้ว ดูแล้วมันกระหลัวจังเลยนะคะ ราคาก็ถูกคุณภาพก็ถูกอย่างเงี้ยนะคะ cheap มันดูความหมายแบบ ในทางพูดจาแล้วมันดูไม่ดีอ่ะเหมือนดูถูกเขาอ่ะ ให้น้องๆใช้คำว่า inexpensive จะดีกว่า หรือถ้าจะพูดให้เก๋นะคะ it's reasonable นะมันคุ้มค่ามากเลยนะคะ it's worth มันคุ้มค่ามากเลยพวกนี้นะคะ เกี่ยวกับราคานะคะน้องๆค่ะคำต่อมาคำว่า hopeful แปลว่ามีความหวังค่ะ ต่อไปค่ะคำต่อมาภูมิใจนำเสนอค่ะ อันนี้ศัพท์ SAT คนที่จะสอบ SAT ในปีนี้นะคะ อย่ารู้สึก sad เด็ดขาดนะคะ plagiarism นะคะพูดตามพี่ลูกเดี๋ยวจะ plagiarism plagiarism ก็คือการลอกเลียนนะคะการลอกเลียนแบบ